สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปขอนแก่นกันนะคะ แต่เรามี ครูจีนไปด้วย
Hello
Hello
你好，很快乐。We are going to 孔敬
Where are you going? <laughs> ขอนแก่น
ขอนแก่น
เออขอนแก่น ขอนแก่น
Happy.
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราพาครูจีนไปเที่ยวขอนแก่นกันนะคะ นี่มีคนรถด้วย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไปขอนแก่นแล้วเขาจะมีอะไรที่น่าสนใจที่ขอนแก่นไหมวันนี้เราพาครูจีนไปกันค่ะ คุณภูเขา วันนี้ภูเขา take care teacher เฮ้ยเดินดีๆหน่อยสิ ได้ วันนี้มา take care เหรอ นี่มากับเราซื้อคุณภูเขา ภูเขามากับเราซื้อนะวันเนี้ย เหย่
你好，你好，
ห่าว
大家好，
ฮะ
大家好。
เหรอ มองกล้องหน่อย take care ครูจีนกันนะคะ วันนี้กับคุณภูเขานะคะ เอ๋วันนี้มากับสาวดูเก๊กนะคะ ดูเก๊ก ดูเก๊กมากเลย มากับเหล่าซือคนสวย นะคะ เอาคะคุณจะพาเหล่าซือมาทานอะไรคะ
MK ค่ะ
ไหนคะ MK ล่ะคะ คุณคะ คุณทำคนละห้องคนละช่องกับดิฉันล่ะคะ
แน่นอน
เหรอ ไม่อยากให้เกาะกระแสช่อง YouTube คุณภูเขาเหรอ
ไม่ครับไม่เป็นไร
โอ้โหยิงนะ คนหล่อจะกินอะไรดีคะ วันนี้มา take care เหล่าซือนะคะ กำลังคิดอยู่นะคะ
เอา
มองหานานนะคะ คิดนาน คิดนานนะคะ ว่าจะกินอะไร คิดนานว่าจะกินอะไร Yeah
ใช่
you can choose. ขนมอร่อยอร่อยนะคะ อ้าว มี mini choc ครัวซอง 14 บาทนะคะ Cinnamon cinnamon ก็น่าอร่อยนะเขา เอานี่ให้แม่หน่อย
มีอ่านอ่ะ
เอานี่ให้หน่อย
เขียน อันเดียว
อันเดียว มีอะไรอีกคะ เอาไหมนี่มินิคาราเมลเนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอโอ้ mini choc mini choc โอ้ดูขนมน่ากินนะคะ ขนมน่ากินมาก เอาแค่พอกินนะครับ อันนี้ภูเขา take care เราซื้อนะคะ โอเค รองท้องก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ต้องรอคิวอาหารนะคะ มีรอคิวอาหารหลายอย่างนะคะ วันนี้ ก็เลยต้องหาอะไรรองท้องก่อนนิดนึงนะคะ เพราะคิวยาว นะคะ ก็มี ร้านส่วนมากก็จะเต็มนะคะ ต้องกินขนมรอไปก่อนนะคะ มีน้ำเดือดแล้วน่ากินนะคะโอเคค่ะ ตรึงตรึง ตรึงตรึงตรึง and you <laughs> you yummy
Yummy yummy yummy
yummy in Chinese
好吃
好吃
啊好
you confirm 好吃 yeah <laughs> okay thank you and you
啊
and you
啊 yummy
好吃
好 吃
yummy or 好吃
好吃
好吃好吃 <laughs> หนุ่มๆจะเขินหน่อยนิดนึงนะคะวันนี้ ดูเขินเหรอคะ
啊
Have the video
Okay.
Say hello in China.
OK 你
你好，中
<laughs>
好，
国。
<laughs> 你好，这是你好泰国。
Now where do you live? Live in Thailand.
Yeah, now we live in Thailand.
Living.
<laughs> ตอนนี้คณะของลูกทัวร์นะคะ
你好。
ลูกทัวร์คือนักศึกษาจีนนะคะ บอกว่าจะมาเที่ยวเซ็นทรัลนะคะ พอจะมาเที่ยวเซ็นทรัลแล้วนัดเจอเพื่อนค่ะ แล้วเมาส์ค่ะเมาส์เจอ long time เมาส์ and เมาส์ gossip and gossip talk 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 and talk
Yeah, continue talk.
long time. <laughs>
<laughs> Yeah, because we miss each other very much.
<laughs> ได้เจอกับเพื่อนนะคะ ทีนี้ค่ะ รถหมดค่ะ Don't have car, don't have bus.
Thank you so much. 谢谢。
<laughs> Don't have car, don't have bus นะคะ cannot go to the school นะคะอำเภอน้ำพองนะคะ จากจังหวัดขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวต้องไป take care เหล่าซือนะคะ <laughs> take care เหล่าซือ to น้ำพอง โอเค นะคะป้าป้า and mama in China don't worry นะคะ ว้าว
Oh, thank you so much.
<laughs>
Thank you ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวส่งให้ป้าป้ากับมาม่าที่เมืองจีนดูนะคะ ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวไปส่งลูกสาวทุกท่านนะคะ โอเค ตอนนี้คนจีนโซเลกันนะคะYou gossip, you gossip, I know. <laughs> เขาโซเลกันว่า คือทำไมในเมื่อเขาอยู่แค่ขอนแก่นกับมุกดาหารเนี่ยทำไมเขาไปหากันลำบากจังเลย คือเส้นทางมันเหมือนกับที่ถ้าที่ประเทศเขานะคะ 200 กิโลเนี่ยเขาไปหากันเนี่ยแค่ไม่เกิน1ชั่วโมงเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ตอนนี้เขา have friend ที่พัทยานะคะ พัทยานี่ระยะทางจากเราก็อยู่ประมาณ 600 กิโล 700 กิโลอย่างเงี้ยถ้าเป็นประเทศเขานะคะเขาก็จะเดินทางไปในรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยเขาจะเดินทางแค่ 2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ ไม่น่าจะเกิน 3 ชั่วโมงก็เดินทางถึงกัน เขาก็เลยถามว่าเขาอยากไปหาเพื่อนที่พัทยา ซึ่งเขาเช็คใน Google Map แล้วในระยะทาง ก็แค่นี้เองแล้วทำไมที่ประเทศไทยเดินทางไม่ได้นะคะ ก็บอกว่าถ้าคุณจะไปพัทยาสำหรับบ้านฉันเนี่ยต้องเดินทางหนึ่งคืนนะคะ ตั้งแต่6โมงเช้า6โมงเย็นถึงโน่น6โมงเช้าเลยทีเดียวนะคะเขาบอกว่า มันเดินทางลำบาก แล้วก็ถ้าเราในฐานะที่เป็นผู้ดูแลก็จะอนุญาตให้เขาไปก็เป็นห่วงนะคะ เพราะต้องเดินทางโดยรถประจำทางที่ใช้ เวลาเดินทาง หนึ่งคืนนะคะเขาก็จะใช้เวลาเสาร์อาทิตย์เพื่อไปเที่ยวแล้วก็กลับมานี่ค่อนข้าง ลำบากเขาต้องกลับมาเย็นวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ว้าวทำไมมันลำบากขนาดนั้น นะคะก็บอกว่าที่นี่การเดินทางเรายังไม่สะดวกเหมือนที่จีนนะคะที่จีนเขามีรถไฟฟ้านะคะมีรถไฟฟ้าเหมือนรังปลวกอยู่ใต้ดินเลยนะคะรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะที่สามารถเดินทางได้ทุกที่แล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ ที่นั่นเร็วพอๆกับเครื่องบินเลยนะคะ ระหว่างเชียงไฮ้ไปปักกิ่งอย่างเงี้ยนะคะ ระยะเวลาพอๆกันเลย นะคะดังนั้นรถไฟฟ้าธรรมดาที่โน่นก็ยังวิ่งระยะทาง100กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ถ้าความเร็วสูงก็เกือบ300กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเขาก็งงว่าวันนี้เขามาหากันนะคะ จากอำเภอน้ำพองมาขอนแก่นก็บอกว่าระยะทาง30กิโลเนี่ยเขาจะสามารถกลับรถประจำทางได้นะคะก็บอกว่าไม่ได้แล้ว ตอนนี้2ทุ่มแล้ว อันตรายสำหรับการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโดยแท็กซี่โดยรถตู้ถ้าเผื่อคนไม่เยอะอย่างเงี้ยนะคะ บ้านเราก็จะ น่าเป็นห่วงนะคะ อันนี้ก็ เป็นทริปที่พาครูจีนไปนะคะ ก็ได้สาระไปด้วยนะคะเขาก็อ๋อเห็นวัฒนธรรมที่แท้จริง ของพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันนะคะ ประเทศเราก็คงจะตาม อีกนานนะคะ ว่าทำยังไงการเดินทางเราจะสะดวกเหมือนประเทศเขาพอเขามาเขาก็งงนะคะ Go straight ตอนนี้นะคะ มาส่งนักศึกษาจีนที่อำเภอน้ำพองนะคะ เนื่องจากว่าเขามาเจอกันกับเพื่อน
Turn left.
Turn left.
Yes, turn
Turn left.
แล้ว
Here.
เขาคิดว่าการที่เดินทางในประเทศไทยนะคะ เขาคิดว่าใกล้ๆกันใน 30 กิโลเนี่ยจะเดินทางสะดวก แล้วก็จะเดินทางโดยรถบัสได้ตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะคะ
没有没有，还没到。等一下你就知道。
ก็บอกว่าไม่ได้แล้ว ประเทศไทยไม่มี แต่มันก็จะมีรถตู้โดยสารนะคะ แต่ก็เกรงว่ามันจะดึก แต่พอดึกแล้วถ้าไม่มีคนเขาก็ไม่วิ่งอะไรอย่างนี้นะคะ
跟他们说直走。
ก็จะเกิดปัญหาในการเดินทางได้นะคะ ดังนั้นไม่ก็อธิบายให้ฟังว่าที่ประเทศไทยไม่เหมือนที่ประเทศจีนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเหมือนเขานะคะ
我们坐前面一个。
ก็จะมีรถแท็กซี่นะคะ มีรถตู้สำหรับการเดินทางนะคะ แต่ก็ด้วยความเป็นห่วงนะคะ คิดว่าเพื่อความสบายใจในการเดินทางนะคะ ก็เลยเดินทางมาส่งที่อำเภอน้ำพองค่ะ ตอนเวลา2 ทุ่มนะคะ บอกเขาว่าที่นี่ไม่มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ คุณจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้อง take care ดูแลตัวเองต่างกับบ้านเขานะคะ ประเทศไทยอีกไกลนะคะเมืองไทยไม่เหมือนเมืองจีนนะลูก นัดเลย <laughs> โอเค take care นะคะ วันนี้มาส่งนักศึกษาจีนที่น้ำพอง เนื่องจากว่าเขามาหากันเพื่อนๆนะคะ ชาวจีนมาหากันที่ขอนแก่น แล้วก็เมาส์มอยก็บอกว่ายังคุยกับเพื่อนอยู่คุยกับเพื่อนอยู่ ลืมไปว่านี่ประเทศไทยนะคะ ไม่มีรถโดยสารนะคะ การเดินทางไม่สะดวกนะคะ แต่เนื่องจากว่ามันดึกแล้วนะคะ2 ทุ่มนะคะ ตอนนี้เวลา2 ทุ่มก็จะมีรถแท็กซี่นะคะ มีรถตู้สำหรับการเดินทางนะคะ แต่ก็ด้วยความเป็นห่วงนะคะ คิดว่าเพื่อความสบายใจในการเดินทางนะคะ ก็เลยเดินทางมาส่งที่อำเภอน้ำพองค่ะ ตอนเวลา2 ทุ่มนะคะ บอกเขาว่าที่นี่ไม่มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ คุณจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้อง take care ดูแลตัวเองต่างกับบ้านเขานะคะ ประเทศไทยอีกไกลนะคะ